อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
วันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบ hino กับ isuzu รถรับส่งนักเรียน 2 คันเนี้ย โดยพวกมันเป็นรถโดยสารทั้งคู่ เริ่มต้นด้วย hino รถตัวสีขาว ที่ดูใหญ่ ส่วน isuzu NPR 15 แรงเป็นรถกระจก ดูกันว่าคันไหนมาดีตรงไหนข้อเสีย
มันเป็นรถโดยสารทั้งคู่นะคะ
ใช่รถโดยสารทั้งคู่ แต่จะมาเปรียบเทียบว่ามันจะต่างกันยังไง
ดูนะ คันสีน้ำเงินก็คือ isuzu NPR 115
2 คันนี้
คันสีขาวคือ hino 117 แรงม้า
ตอนนี้ก็ไปดูกันที่ตัว hino ก่อนเลย มาดูกันที่ตัว hino สามารถทำแรงม้าสูงสุดได้เท่ากับ isuzu ที่รอบเครื่องต่ำกว่า ในส่วนไต่ทางชันหรือขึ้นทางชัน hino จะทำได้ดีกว่า isuzu เล็กน้อย ตอนนี้ก็เข้ามาดูส่วนหัวรถของตัว hino กัน ด้วยความที่ ตัว hino มีขนาดใหญ่กว่า ส่วนหัวเลยต้องใหญ่ตาม เลยทำให้มีที่กว้างส่วนหัวเยอะกว่าตัว isuzu ส่วนรูปลักษณ์การออกแบบหัวเก๋งสวยงามกว่าพร้อมกระจังโครเมียมที่ข้างไฟเลี้ยว ในส่วนกระบะ มีความยาว 5.50 เมตร ไม่รวมบันได ด้วยความที่ hino มีขนาดใหญ่ จึงทำให้มีถังน้ำมัน จึงทำให้มีถังน้ำมัน ขนาดใหญ่กว่าถึง 2 เท่าของตัว isuzu กลับมาเรื่องของเรากันบันไดของตัว hino ก็จะมีเหมือนของ isuzu แต่มันจะใหญ่กว่ากว้างกว่า
แต่นี้ไม่มีบันไดก็ หลังคาสแตนเลสนะคะ ลูกค้า
ลำโพงมีแต่ต้องต่อใหม่เอง
เครื่องเสียงเองค่ะ
ใช่
ด้านล่างที่ใส่ลำโพงอีกอันหนึ่งให้ฟรี
ข้างบนมันสแตนเลสหมดเลยราวจับก็ เหล็ก
จับสแตนเลสหลังคาสแตนเลส ชั้นวางของให้พร้อม
แต่ตัวเนี้ยจะต่างกับ isuzu อยู่ก็คือ มันไม่มีกระจกแต่เดิมมันเป็นกระจกเนี่ยแหละแต่เขาไม่เอาเขาเอาออก เลยเป็นผ้านี้แทน เราอยากเปลี่ยนไปเอาใส่กระจกก็ใส่ได้นะ
ให้ช่างใส่ให้
ใช่ช่างใส่ให้
อาจจะเสียอยู่
อาจจะเสียเงินเยอะพอสมควรถ้าใส่กระจก
น่าจะหลักหมื่นนะ
ไปดูของตัว isuzu กันว่ามันต่างกันยังไง พูดข้อดีของตัว hino แล้วกลับมาตัวของ isuzu กัน เนี่ยจะมีความแตกต่างกันเยอะพอสมควร
อันนี้ก็เป็นรถห้างแท้จากศูนย์ isuzu นะคะ
ข้างแท้ แต่รถตัวนี้มันเป็นรถแต่งดิ แต่ก็แต่งไม่เยอะมาก มาดูหัวกันก่อนมา
มีหลังหมวกให้ด้วย
หมวกกันน็อกให้ด้วย
หมวกกันน็อก
มีนี่อันนี้มันมีราวเหล็กให้ด้วยนี่
สแตนเลสเงาวับเลยซุ้มล้อ
ใจเลส มีนี้ด้วย อันนี้คืออะไร
นี่คือเพจ
ข้อดีของตัว isuzu จะมีความจุกระบอกสูบมากกว่า hino เล็กน้อย และยังมีอัตราส่วนการอัดดีกว่าตัว hino ในส่วนของ ตัวหัวของ isuzu ก็จะมีขนาดเล็ก น้ำหนักเบากว่าตัว hino
ที่ยกหัวเขาจะอยู่ตรงนี้
ตัวนี้ก็ยกหัวได้เหมือนตัว hino เลย
จะเป็นเกียร์สั้นยกหัวได้เหมือนกันของ hino ก็เป็นรถห้างแท้ออกจาก hino ของ isuzu ก็เป็นรถห้างแท้ออกจากศูนย์ isuzu เลย
ดูสิ ถ้าดูจากภายนอกเนี่ย ตัวเนี้ยก็เป็นรถแต่ง แต่ถ้ามาดูการทำงานของเครื่องที่เหมือนกันกับ ปกติเลยที่ได้มา ก็คือ มันจะมีอัตราทดเฟืองท้ายต่ำกว่า hino และยังมีระยะต่อตัวถังยาวกว่า hino เล็กน้อย ต่างกับตัว hino ที่ไม่ใช่กระจก
ใช่ กระบะคันนี้ยาว4 เมตร 50นะคะ
รถแต่งมี ก็ กันชน
นี่ก็จะเป็น6น็อตยาง825เหมือนกันค่ะกับ hino ยาง825ขนาดของยางนะคะ
ดูเข้าไปดูคัสซีสิ จะ
ทางนี้มันมีหม้อลมลูกเห็นไม่ชัดต้องไปทางนู้น
งอลมเลยตัวนี้
ใช่มันมีหม้อลมเบรกค่ะตัวใหญ่เลยตัวนี้
มาดูตรงด้านท้ายกันมา
เรามาดูท้ายบันได มาตรฐานเลย เบรกไม่ตก
เลย เหมือนกับตัว hino แต่มันจะเล็กกว่ามาฝั่งตรงบันได
ใช่
แล้วก็มาดูข้างในกันก่อน ตัวเนี้ยมันเห็นไหมมันเกือบจะชนเลยไม่เหมือนตัว hino ที่มันสูง
ใช่อันนี้มันต่ำกว่านิดนึงแต่ก็ยังได้อยู่มัน 175มันยังเหลืออยู่
ได้อยู่ มันก็ต่างกับ hino แหละมันไม่ต้องกระจกด้วยนี่ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อกระจกมาติดเหมือนตัว hino ถ้าอยากได้กระจกอะ
ใช่มาตรฐานด้วย
มาตรฐานเลยนี่ลงได้อีกอะไม่ต้องกลัวมันเปิดปิดไม่ได้นะนี่ซื้อไปอะเห็นไหม
แต่ตัวนี้ไม่มีชั้นวางของนะคะ วันนี้จะไม่มีชั้นวางของด้านบน
ไม่มีชั้นนั่งของ
แต่ความสูงตัวนี้จะเตี้ยกว่านิดนึง
แต่มันก็เอาของไว้ด้านล่างก็ได้
ด้านล่างด้วย
ทำความสะอาดหน่อย
คันนี้จะบรรทุกได้ประมาณ50คนนะคะแต่ถ้าเป็น hino จะ60อัพขึ้นนะคะเพราะว่า hino มันใหญ่กว่านะคะกว้างใหญ่กว้างยาวกว่า
เปิดได้
มีช่องใส่ลำโพงปิดไว้แล้วแล้วก็ใส่ได้ช่องใส่ของ
ข้างบนนี่ไฟติดไหมนี่
เปิดปิดได้ อันนี้ยังไม่ได้เช็ค
ลองเช็คดู
ใช่ ดูนะคะ ตัวเบาะ
ก็ใส่เบาะกลางได้แต่ถ้าตัว hino อ่ะจะใส่เบาะกลางได้2เบาะ
มันตัวใหญ่ความกว้างมันกว้างกว่า
แต่เนี้ย เบาะเดียวก็ได้แต่ถ้า2เบาะไม่ได้หรอ
<laughs> คันนี้ได้อยู่ประมาณ50คนแต่ hino 60อัพค่ะ
นี่มาดูตรงประตูนี่
เดี๋ยวดูเบาะก่อนดูเบาะนะคะ เบาะจะเล็กกว่าค่ะ วันนี้มีบันไดแล้วก็มีประตูให้นะคะลูกค้า
ประตูล็อกได้เห็นไหมล็อก
ตัวล็อก มีตัวล็อกนี่
มันจะต่างตัว
ลองปิดดู
hino นี่แหละที่มันไม่มีประตู
ไม่มีประ
ถึงจะติดกระจกของตัว hino แต่ก็ไม่มีประตูให้เหมือน
ต้องไปสั่ง
ตัว isuzu ตัวนี้ ถ้าสั่งเอาก็ไม่ค่อยคุ้มหรอก
ลองปิดเปิดดูลูก
ได้
แล้วมันจะมีตัวล็อกข้างบนค่ะลูกค้า จะมีกรล็อกประตูข้างบนให้
ล็อกได้อีก มันดีไงเพราะมันเพิ่มความปลอดภัยอีก
ใช่
ล็อกได้ก็ดีขึ้นไปอีก มา
ไปดูคัสซีเนาะคัสซียังไม่ได้ดูเลยลูก ไปดูคัสซีกัน
มาฝั่งนี้สิ แม้จะแคบๆหน่อยก็เถอะนะ
ฝั่งนู้นมันติดหม้อลมเลยถ่ายยาก
นี่ดูสียังสวยอยู่เลย
กริบเลยไม่มีผุ
สวยกิ๊บเลยสีฟ้าสีน้ำเงินนั่นแหละ
เรามาดูคัสซีกันค่ะ คัสซีของ isuzu NPR 115 นะคะ เดี๋ยวนี้จะเดิมๆเลยค่ะลูกค้า
คัสซีเนี่ยมันจะดูเล็กกว่าของตัวนี้เพราะว่ามันไม่ได้รถใหญ่ไง
คัสซีสวยมาก ใช่คัสซีเล็กกว่าแต่มาตรฐาน isuzu นี่ใช้งานได้ค่ะบรรทุกนี่โอ้ 4-5 ตันสบายค่ะนักเรียนไม่ถึงอยู่แล้ว
อันนี้ก็มี5
6ลูก
6
6หน้า6หลังตัวนี้จะมี6นะคะ6 หน้า6หลังแต่เป็นของ
โอ้ย
isuzu อันนั้นจะเป็นของ hino 6เหมือนกัน
ใช่ มีหกเหมือนกันเลยทั้งisuzuตัวนี้กับ
ก็คือคานใหญ่แล้ว
hino
ถ้าเป็น6ก็คือคานใหญ่ค่ะ
อันนี้ทะเบียนหมดยัง
ทะเบียนขาดเดือนค่ะมิถุนา67
แล้วตัว hino ล่ะ
อันนี้ hino ยังไม่ขาดค่ะเดือนธันวา
หลังจากดูความแตกต่างของตัว hino และ isuzu รู้กันแล้วใช่ไหมว่า hino และ isuzu มันต่างกันยังไง แต่ถ้าจะเอาตามนักเลงรถ10ล้อสมัยนี้ ก็ต้องบอกว่าวิ่งทางฝุ่นทางเนินต้อง hino วิ่งหลังถนนทางลาดยางคงต้อง isuzu ถ้าคุณสนใจรถ2คันนี้แล้วอยากรู้ว่าความแตกต่างภายนอกที่จะเลือกซื้อ2คันนี้มันต่างกันยังไง มาเริ่มต้นด้วย isuzu ตัวเนี้ยมันเป็นรถแต่งมีกันชนเป็นรถกระจก นี่แหละง่ายๆของหลักเกณฑ์มันตัวนี้ ในส่วนรถ hino ก็จะมีขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับคนที่ชอบ รับส่งนักเรียนทีเดียวเยอะๆ ก็จะมีแรงม้า สูงสุดได้เท่ากับ isuzu ที่รอบเครื่องต่ำกว่า คือแรงกว่า ถ้าซื้อรถไปเราจะทำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้หมดเลยพร้อมใช้งานเลย
ใช่
ราคาตัวของ hino เท่าไหร่นะครับ
ราคาของ hino อยู่ที่ 388,000 isuzu ก็เท่ากันค่ะ เลือกได้เลย
ก็คือราคาเท่ากันแต่ ความใช้งานก็ต่างกันด้วย คนชอบแบบแต่งก็คันนี้ที่เน้นความสวยงามกับเน้นลุยงานเยอะๆก็คันนี้
ใช่
hino
ใช่
เอาล่ะจบแค่นี้แหละบาย
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ